สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมณีรัตน์ ภาโนมัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อผึ้งค่ะ ปัจจุบันเป็นเกษตรกรชาวสวนมะม่วงนะคะ มีพื้นที่ในการปลูกมะม่วงจำนวน 50 ไร่ค่ะ ปัจจุบันเป็น Young Smart Farmer ของอุตรดิตถ์ด้วย แล้วก็มีกลุ่มวิสาหกิจของตัวเองนะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจกำลังเริ่มต้นทำกลุ่มมะม่วงแปลงใหญ่ด้วยนะคะ ก็โดยผึ้งก็เป็นผู้จัดการแปลงนะคะ เรามีแผนที่จะพัฒนาทำมะม่วงส่งออกนะคะ พร้อมกับสมาชิกทั้งหมดของผึ้งมีทั้งหมด 9 คนนะคะ ที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจร่วมกัน จุดเริ่มต้นของการมาทำเกษตรของผึ้งนะคะ เริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบเลย จนวันนี้กลายเป็นรักอาชีพเกษตรไปแล้วนะคะสวนเรานะคะใช้ชื่อแบรนด์ว่า Dfruit Farm นะคะ สื่อถึงอะไรทำไมถึงตั้งชื่อนี้นะคะ เพราะต้องการสื่อให้ผู้บริโภครู้ว่าสินค้าที่คุณรับประทานนั้นเป็นสินค้าที่ คือดีตั้งแต่กระบวนการผลิต แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Dfruit Farm เป็นชื่อที่พูดง่ายและจำง่ายด้วยค่ะ ส่วนของฟาร์มของเราเนี่ยมีมะม่วงสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นมะม่วงมหาชนกนะคะ ตัวนี้ก็ส่งออกได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงทองดำค่ะ อันนี้สายพันธุ์นี้คนทางอินโดนีเซียมาเลเซียจะนิยมมากนะคะ เนื้อของเขาค่อนข้างเหลืองมากเหลืองเหมือนขมิ้นเลย ตัวเด่นของเราก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง สายพันธุ์นี้นะคะ เราก็จะเน้นทำส่งออกเป็นหลักนะคะ ในแบรนด์ของ Dfruit Farm จะมี QR code เป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ต่างประเทศค่อนข้างยอมรับมากนะคะ QR code เขามีข้อดีตรงที่ว่าสมมุติถ้าลูกค้าซื้อผลผลิตของเราไปแล้ว แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าต้องการผลผลิตอยากซื้อเราอีกสามารถสแกนเพื่อที่จะรู้เลยว่ามะม่วงลูกนี้มาจากสวนไหนอยู่ที่ไหน มีใบรับรอง GAP ไหมหรือออร์แกนิกไหมแล้วใบรับรองหมดอายุหรือยัง อันนี้จะบอกรายละเอียดให้หมดเลย มีรูปเจ้าของสวนมีเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยค่ะทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นผ่านมาตรฐานได้ GAP เรียบร้อยละตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 แต่ในส่วนของที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจกำลังอยู่ในกระบวนการทำเรื่องขอใบรับรอง GAP แบบกลุ่มนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ทำเอกสารเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ทางเจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตรเข้ามาตรวจแปลงของสมาชิกอีกครั้งหนึ่ง จุดเด่นของสวน Dfruit Farm เราก็นอกจาก QR code ก็จะมี Airbus นะคะ Airbus ก็จะช่วยเราเรื่องพ่นยาพ่นฮอร์โมนพ่นปุ๋ยให้กับมะม่วงเรา ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเราไม่มี Airbus เนาะเราจะใช้ปริมาณน้ำในการพ่นนะคะ น้ำยาในการพ่นอยู่ที่ 4,000 ลิตร แต่หลังจากที่มี Airbus ลดลงเหลือ 2,500 ลิตรเองค่ะ ลดต้นทุนเราลงมานะคะ แล้วก็เรื่องแรงงานค่ะเพิ่งสามารถขับได้ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ คนเดียว 40 ไร่สามารถจัดการได้หมดเลยค่ะ อีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือตัวถ่านไบโอชา อันนี้จะเน้นช่วยเรื่อง ปรับสภาพดินให้กับต้นมะม่วงที่ค่อนข้างโทรมถ่านไบโอชาเขามีคุณสมบัติเด่นก็คือว่าเวลาเราใส่อาหารหรือใส่ปุ๋ยใส่อะไรเข้าไปให้เขาหรือใส่น้ำให้เขาเนี่ยจะเป็นตัวเก็บกักทุกอย่างไว้เลย พืชก็สามารถดูดซับได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ และยิ่งช่วงหน้าแล้งอย่างเงี้ยก็จะยิ่งช่วยให้พืชสดชื่นค่ะ เพราะว่า มีถ่านคอยให้ความชุ่มชื่นเขาอยู่เรื่อยๆค่ะ ได้มีเจ้าที่จาก ศูนย์วิจัยนะคะ จากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เข้ามาตรวจแปลงของผึ้งนะคะ เพื่อเป็นคัดเลือกเป็นแปลง GAP ดีเด่นนะคะ หลังจากวันนั้นมาค่ะ ก็เริ่มเป็นจุดเปลี่ยนนะคะทำให้มีคนสนใจเข้ามาขอความรู้จากผึ้งนะคะว่าอยากทำมาตรฐานแบบผึ้งต้องทำยังไง เป็นจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ ชื่อกลุ่มของเราก็คือกลุ่มมะม่วงคุณภาพพิชัย ส่วนของเราเนื้อที่มีอยู่ทั้งหมด 50 ไร่นะคะ แต่ที่เก็บผลผลิตได้แล้วมีอยู่ 40 ไร่ และเราแบ่งเป็นโซนนะคะ มีอยู่ 4 โซนด้วยกัน 3 โซนแรกจะเป็นสายพันธุ์น้ำดอกไม้ทั้งหมด แล้วก็โซนสุดท้ายจะเป็นมะม่วงทองดำค่ะ เริ่มต้นทำ GAP ครั้งแรกก็เอาง่ายๆที่บ้านเองก็ยังไม่ค่อยสนับสนุนเพราะเขาไม่เข้าใจอะค่ะว่าจะทำไปเพื่ออะไรแล้วมีประโยชน์ยังไงอะค่ะแล้วก็แต่เราอะค่ะมีความมุ่งมั่นค่ะมุ่งมั่นที่จะทำก็พยายามขวนขวายพยายามหาความรู้ แล้วจนวันหนึ่งก็ทำสำเร็จใช่ไหมคะได้ใบมาตรฐาน GAP ออกมา ใบมาตรฐานตัวนี้เป็นใบเบิกทางให้ผึ้งที่จะทำมะม่วงเพื่อส่งห้างก็ได้ จะสังเกตเห็นว่าในสวนของเราเนี่ยจะไม่ได้มีมะม่วงเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามะม่วงเป็นเขาเรียกว่าเป็นรายได้หลักของเรา แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นอาชีพเกษตร เราก็จะมีสวนผักอย่างอื่นด้วยอยู่ในสวนมะม่วงเรา อย่างเช่นฟักบวบ แล้วก็มะละกอข้าวโพด แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นการผสมผสานอย่างที่ในหลวงเคยสอนเราไว้ ให้ปลูกทุกอย่างที่กินนะคะ ซึ่งเราก็ปลูกผักไว้ทานเองแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะเราก็ถือว่า ประสบความสำเร็จมาได้ระดับหนึ่งแล้ว ด้วยความมุ่งมั่นของเราไม่หยุดที่จะหาความรู้ให้กับตัวเอง และยังจะต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วยค่ะ เพื่อที่ ตัวเองมีองค์ความรู้แล้วจะได้ไป เผยแผ่ให้กับคนในชุมชนของเราได้ด้วยอะค่ะ ดังนั้นก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ค่อนข้างภูมิใจ เพราะว่าตอนนี้ คนที่มาอยู่ในกลุ่มของเราคือคนที่มีใจรัก การทำเกษตรแบบมีมาตรฐานจริงๆ ซึ่งเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราด้วยความ อยากมาเพราะเห็นมีเราเป็นต้นแบบอะค่ะ ดีใจมากนะคะที่ได้เข้ามาอยู่ในโครงการนี้นะคะ คือที่แรกที่ส่งใบสมัครเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะได้เข้ารอบ 30 คนนะ แต่วันแรกที่รู้ว่าเข้ารอบ 30 คนก็คือก็ดีใจมากแล้ว แต่วันนี้มาเข้ารอบ 10 คนก็ยิ่งดีใจไปใหญ่นะคะ อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณโครงการนี้มาก เพราะว่าโครงการนี้ทำให้ผึ้ง มีคนรู้จักเพิ่มขึ้น แล้วก็มีคนสนใจในสิ่งที่เราทำมากขึ้น มันเป็นการเอื้อทำให้ ส่งต่อสิ่งที่ผึ้งมีไปยังชุมชนได้ด้วย